สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห เดี๋ยวนะคะ ชิลมากเหมือนมาจากบ้านตัวเอง แล้วก็ถือซองสแน็คแจ็คทานออกมาอย่างนี้เลยนะคะ เป็นการเปิดตัวที่ชิลที่สุด ไม่คุยดีกว่าช่วงนี้ขอทานก่อน ขออิ่มเอมกับบรรยากาศความกรุบกรอบในช่วงปากอยู่ตอนนี้นะคะ แม้ขบเคี้ยวกันอย่างเมามันกันทีเดียวอาเช็ดมือนิดนึงนะคะเราให้เช็ดมือก่อนเบาๆนะคะแหมมือหมึกหมึกติดขอบปากนิดนึงนะคะมึกหมึก แหม
ขอน้ำเลยครับ
น้ำนิดนึงน้ำนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนอยู่ด้านหลังค่ะแอบเห็นพี่แซมเราเรียบร้อยจัดการไป2ซอง อย่างละเรียกว่ารสชาติละ1ซองกันไปแล้วด้านหลัง
หมดไปแล้ว5 ซองครับวันนี้ตั้งแต่แต่งตัวนะครับ
5ซองกัน
มึกมากจริงๆนะครับ
นะคะมึกหมึก
มึกหมึก
ขอถามนิดนึงดีกว่าค่ะพี่แซมหลายคนบอกว่า เห็นบ้างไม่เห็นบ้างโฆษณาชุดใหม่ของเรานะคะ ต้องถามพี่แซมว่าเป็นยังไงคะโฆษณาตัวนี้
ตัวนี้ไปถ่ายมาที่เกาหลีนะครับ
เกาหลีเลยเหรอคะ
ตรงเวิ้งตรงอโศกนะฮะมันจะมีเวิ้งเกาหลีอยู่นะฮะก็ไปถ่ายกันตรงนั้น
โคเรียทาวน์
ใช่ใช่โคเรียทาวน์ครับ
ใช่ไหม
ไปถึงก็มีนักแสดงเกาหลีมามากมายมีอาจูมาที่เป็นเจ้าของร้าน
จุมมาที่อยู่แถวนั้น
ใช่ครับก็เกณฑ์มาหมดเลยนะครับ
นักแสดงเราหน้าตาอินเตอร์มากนะคะตัวรอบข้าง
ใช่ครับทุกคนดีหมดยกเว้นผมนะครับในโฆษณาทุกคนดูเกาหลีมาก
โอ้ออกตัวกันขนาดนี้นะคะเขาบอกว่าอยากให้เล่านิดนึงว่าเบื้องหลังการถ่ายทำโฆษณาชุดนี้เป็นไงคะ
ครับ คือผมกินสแน็คแจ็คไปเยอะมากนะครับ
ที่เห็นช่วงนี้ดู
ใช่ครับดูสมบูรณ์นะครับเป็นเพราะว่าถ่ายตัวนั้นนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้บังคับเราอยากกินเอง
อุดมสมบูรณ์ คือกินเองตลอดนะคะตั้งแต่มาถึงด้านหลังนี่เคี้ยวไม่หยุดเลยนะคะ
ใช่ครับ คือในเอ็มเขาเรียกอะไรโฆษณาใช่ไหมครับมันก็จะมี
ค่ะ
ใครได้ดูจะมีปลาหมึก ที่เป็น CG ที่ทำน่ารักมากๆเลยนะครับซึ่งตอนถ่ายเนี่ยไม่มี
ค่ะ แล้วต้องคิดว่ามี
มันมีใช่ก็ต้องมโนเอานะครับก็การแสดงของเราก็ระดับชั้นออสการ์แล้วนะครับ
โอ้เป็นนักแสดงที่ได้รับรางวัลนะคะระดับออสการ์มาแล้วขนาดนี้เป็นไงคะ
โอ้ ก็หลายเทคอยู่เหมือนกันครับ <coughs> ชีซีนอารมณ์นี่ก็ร้องไห้ไปหลายช็อตนะครับแต่ก็สนุกมากครับทีมงานน่ารักมากๆครับ
ก็ฝากไว้สำหรับภาพยนตร์โฆษณาชุดใหม่ของเราด้วยนะคะทีนี้ถามนิดนึงว่าคือรอบที่แล้วเราก็เจอกันและรอบนี้เราก็แหม
ใช่ครับ ใช่
เหนียวแน่นเป็นแฟนพันธุ์แท้กับคุณสแตมอยู่
โอ้โห นี่ต้องขอบคุณทางผู้บริหารนะครับที่ยังไว้ใจเราอยู่นะครับเพราะนั่งอยู่ตรงนี้เองนะครับ
อยู่ตรงนี้เลยค่ะ
ผมขาหักงั้นผมคานเข่าไปหาแล้วนะครับตอนนี้
เราจะชันเข่าตั้งแต่บนเวทีลงไปเลยนะคะ
ขอบคุณมากจริงๆครับที่ไว้ใจแล้วก็ เราก็ทำหน้าที่เต็มที่ตลอดแล้วก็ขอบคุณมากแน็กแจ็คก็เป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่ภูมิใจที่ได้เป็นตัวแทนเขาอะครับ กินมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็รู้สึกว่าผลิตภัณฑ์คุณภาพเขาเลือกเราเราก็อยากจะขอบคุณเขาที่เป็นตัวแทนของคุณภาพแบบเขาเนี่ยมันน่าภูมิใจนะครับ
อ่ะแล้วก็เขาแอบบอกมาว่า
ครับ
อัลบั้มล่าสุดของพี่สแตมค่ะ
ใช่ใช่ใช่
มีเพลงหนึ่งที่แต่งให้สแน็คแจ็คโดยเฉพาะ
ใช่อะ ใช่ครับใช่ครับเป็น track ที่10ครับชื่อเพลงว่าคุณนะครับ
ชื่อเพลงว่าคุณ
ใช่ครับอันนี้เป็นการ ทำเพลงที่เขาไม่บังคับเราเลย เขาแค่บอกว่าอยากได้เพลงที่ เกี่ยวกับ รสชาติแปลกใหม่ สิ่งใหม่ๆสิ่งใหม่ๆแล้วก็
เกี่ยวกับความแปลกใหม่สิ่งใหม่ๆ
เราก็ถามเขาว่ามันคืออะไรก็บอกรสนี้เป็นรสปลาหมึกตอนเราทำเราก็เลยนึกถึง เป็นความแปลกใหม่ที่ไปเล่นแถวทะเลอะไรงั้นเอง
เพราะว่ามันเป็นปลาหมึกใช่ไหมพี่แซมเราเลยพาไปทะเลนิดนึง
ใช่ครับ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 ก็เป็นเพลงที่ผมรู้สึกว่า มันลงตัวมากที่ว่า คนที่ฟังก็อาจจะ <coughs> ไม่ได้คิดว่ามันคือเพลงโฆษณาก็ได้มันเป็นเพลงจริงๆที่ทำขึ้นมาจากข้างในก็ได้อย่างเงี้ยครับก็ต้องขอบคุณทาง Snack Jack ที่ให้เราทำงานแบบนี้ครับ
เดี๋ยวก่อนเพลงนี้มีใครเคยได้ฟังบ้างหรือยังเอ่ยคะมีไหมมีไหม
มีไหมฮะมีฮะ
แทร็กที่10
มีแล้ว2คนนะครับเยี่ยมมากจริงๆ3 คนครับ
มีอีกยกเพิ่มยกเพิ่มยกเพิ่มกลัวน้อยหน้า
เป็นพนักงาน Snack Jack ล้วนเลยนะครับเย่เย่อยู่ใน track ที่10นะครับ
อันนี้ไม่ใช่ทีมงานเราค่ะเป็นแขกจริงๆแขกที่มาในงานนี้อ่ะนั้นไม่พอค่ะกลัวพี่สแตมไม่เห็นนะคะ
อ๋อครับ ครับ ครับ
น้องยืนอยู่แล้วใช่ไหมคะน้อง
อ๋อนี่ไงเดี๋ยวคนนั้นก็ยังฟังแล้วนะครับ
ฟังแล้วใช่ไหมคนนั้นอ่ะแทร็กที่ 10ฝากไปด้วยนะคะกับเพลงที่มีชื่อว่า
ฟังแล้วครับ คุณ
คุณนะแต่งให้สแน็คแจ็คเราโดยเฉพาะ
ใช่ โดยเฉพาะ
แหม เดี๋ยวนิดนึงค่ะพี่แตมค่ะแล้ววันนี้เนี่ยเดี๋ยวมีเพลงนี้มาฝากเราไหม
มีแน่นอนนะครับเป็นการเล่นสดครั้งแรก ในโล
ในโลก
กนะครับ
จะเป็นครั้งแรกที่นี่
ที่นี่ที่ The Mall บางกะปิเท่านั้นนะครับหลังจากนี้จะไม่เล่นแล้ว
เอาละค่ะ ไปให้ไปรอฟังดูไปกดแทร็กที่10เป็นเองแล้วกันที่บ้าน
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะช่วงนี้นะคะกรุบกริบเบาๆนะคะขอเสียงปรบมือกับพี่สแตมของเราด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวก่อนจะไปมอบความสุขกับเสียงเพลงให้พวกเรานะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้บริหารของเราค่ะขอเรียนเชิญคุณธีระนภา